ต้องเบียดดิ ซื้อมาสองอัน เกียอะไรเนี่ย ตัวลังมาใส่
ค่ะวันนี้ก็มารีวิวแต่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจากลงบำรุงแล้วก็ลง กันแดดลงเซรั่มลงน้ำตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ซับหน้านิดหนึ่งเพราะว่าถ้าหน้ามันมากก็ซับนิดหนึ่งนะคะ มันจะได้
หน้าตาตัวเองสวย
ลงรองพื้น ได้ติดทนนะคะลงรองพื้นได้ง่ายเพราะรองพื้นก็เป็นน้ำถ้ามาเจอน้ำพิมพ์ว่าเวลาเราลงแล้วมากว่ามันจะแห้งก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ นี้มันจะหมดแล้วเราก็จกค่ะมือจกค่ะ
หน้าสวยมาก สวย
นิ้วเกลี่ยไปเลยค่ะ
ดูปากนิดนึงหน่อย ปากแซ่บโคตรมากแต่งปาก ก็วันนึงบอกว่าเออบอก ปากเขาสวยเนี่ยนะเขาแต่งสวย โอ้โห
เมื่อคืนขัดหน้านะคะรู้สึกว่าหน้าวันนี้ก็จะเนียนใสมากเพราะลงรองพื้นไป น่าจะเนียนเลยสังเกตดูหลายๆคลิปนะคะเนี่ยดูเลยนะว่า เมื่อคืนเราขัดหน้าแล้วพอเช้ามาแต่งหน้าปุ๊บหน้าเราจะเนียนใสแป้งจะติดทนดีมาก
หน้าตัวเองทำไมสวยปากก็สวย
คนเกิดมาสวยนะคะป้าชนีป้าชนีเคยแซว
ได้แต่งบ้างปะ
ฮะ
ได้ทำอะไรไหม
ไม่ได้ทำนั่งสวดมนต์สมาธิเฉยๆก็สวยค่ะ
หน้าตาน่ารักเวลาแต่ง
<laughs> เสียดายน้องไม่มีลูกชายถ้าลูกชายก็เสร็จหนูละค่ะพอดีป้าไม่มีลูกชายป้าก็จบค่ะ แล้วก็มาลง shading เนาะ shading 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 จมูกกันนะคะจมูกต้องปัง
ปากก็สวยแล้วทาลิป ปากสวยจมูกก็สวย
จมูกต้องปัง
เออยังบอก หน้าตา เก่งก็เก่ง
อันนี้ก็ลงมาเลยนะคะ shading น่าจะได้เรียวนะคะ เน้นลงใต้โหนกนะใต้โหนกแล้วก็ลากมา นะคะ เห็นไหมแล้วก็มาลงไฮไลท์นะคะต่อไปก็คือไฮไลท์ นี่จะเป็นนี่ชอบแบบครีมนะเพราะว่ามันอยู่ทนมากมันไม่ต้องอะไรเยอะมากคือแต่งหน้าทีเดียวจบอยู่ได้ทั้งวันคนชอบแบบนี้นะคะ ลงไปเลยค่ะจริงๆลงขาวๆก็ได้ดีแต่คือมันก็จะดูมีความวอกๆแต่คือถ้า เราอยู่กับไฟจะสวยมาก ฉะนั้น นะคะ ใต้ตานะคะ ร่องแก้ม ไม่ได้เดี๋ยวบ๊อบไม่รัก ชนีข้างบ้านก็มาแซวค่ะ ผัวนางหล่อ ผัวนางหน้าตาดีค่ะแล้วก็ เอลผัวนางอะไรอย่างเงี้ย นางก็โนสนโอเค นะคะ
สวยแล้วเจ๊
จะทำให้บ๊อบรักให้ได้ค่ะจะเอาชนะใจบ๊อบให้ได้ เกลี่ยให้มันเนียนๆนะคะมันก็จะอย่าให้มันเป็นก้อนๆอะไรเงี้ย
โอ้ หาอะไรเนี่ย
มันชอบขบอ่ะ
รีบโทรหากูอย่างไวแม่ มันจะเป็น กูสิมด
แล้วก็ลงแป้งนะคะ กดไปเลยนะคะ หูคอลงไปหมดเลยค่ะจะได้สวยทีเดียวกดแป้งมันจะได้ซึมเข้าสู่รูขุมขนปิดรูขุมขนหน้าเราก็จะได้เนียนนะคะ แต่ใครขี้เกียจลงรองพื้นใช้แป้งเค้กได้แต่ว่าความเนียนความ ลูกเล่นการลง shading highlight มันก็จะ ไม่เป๊ะเท่าการลงรองพื้นนะคะเหมือนดาราดังๆเวลาแต่งงานทำงานคือก็ลงรองพื้นนะบางทีเขาลงทั้งตัวเปลี่ยนสีผิวจากขาวเป็นดำไปเลยนะแล้วแต่งงานอะไรเงี้ยอย่าคิดว่าเล่นๆนะคะ การแต่งหน้าเนี่ย เห็นดาราสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็ทำงานเขาก็ต้องทาต้องแต่งก็แต่งแบบนี้แหละค่ะเขาไม่ได้ว่าหน้าสวยแล้วคือทาไปคือสวยไม่ใช่นะคะคิดผิดคิดใหม่นะคะ อยากให้ทุกคนบางคนเข้าใจว่าดาราเขาไม่ได้แต่งมากแต่งมากแต่งเยอะด้วย แล้วต้องใช้ช่างมืออาชีพช่างที่มีความชำนาญมากไม่ใช่ใช้ไก่กายิ่งดาราดังเขาก็ยิ่งมีช่างประจำตัวของเขานะคะ ไม่ใช่เขาจะใครก็จะมาแต่งได้และแต่งเลยจะสวยทุกคนเหมือนคนหน้าสวยไม่ใช่คิดว่าใครก็จะแต่งได้แล้วก็ได้สวย หน้าสวยเจอช่างไม่ดีแต่งหน้าตายแต่งหน้าพังก็มีนะคะ แต่งแล้วตายก็มีนะคะอย่า คิดว่า หน้าสวยใครแต่งก็ได้ ฉะนั้นนะคือมันคือของพวกนี้มันต้องเรียนรู้แม้แต่นางงามอ่ะเขาก็ต้อง เห็นไหมมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส มิส ไทยแลนด์ยูนิเวิร์สมันก็ยังต้องมีคอร์สเรียนแต่งหน้าแล้วก็ให้เขาก็มี content ให้แต่งหน้าเองออกงานแต่งหน้าเองอะไรเงี้ย คือ มันต้องมีความสามารถอ่ะ คือเราก่อนจะแต่งหน้าก็คือสวยเราต้องแต่งหน้าตัวเองได้ก่อนเราต้องรู้จุดบกพร่องของหน้าตัวเองนะคะว่าเรามันไม่มีใครสวยเป๊ะแม้แต่อั้มพัชราภาก็ไม่ได้สวยเป๊ะเขาก็มันคือทุกคนมีข้อบกพร่อง แต่คือใครจับข้อบกพร่องของหน้าตัวเองได้แค่นั้นเอง ถ้าจับข้อบกพร่องหน้าตัวเองอาจจะเป็นคนตาตี ปากไม่สวยอะไรเงี้ยปากห้อยอะไรเงี้ยทาลิปสติกแล้วก็ยากอะไรเงี้ยแต่งหน้าก็ยากอย่างมันนี่คือหนังตาตามันจะลึกเวลาแต่งตามันก็จะไม่ค่อยสวย ความโดดเด่นตามันก็จะไม่ค่อยสวยฉะนั้นเราก็ต้องแก้ที่ตาเราจะลึกทำไงก็ อยากแต่งตาแบบใสๆธรรมชาติแต่งยังไงอะไรเงี้ย คิ้วก็คือเวลาเขียนคิ้วคือเขียนโครงให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยระบาย
เรียนบ่กินเร็ว
แต่ตอนนี้คือคิ้วมันไม่ได้คิ้วแบบนี้นะที่ฮิตก็คือคิ้วแบบ มันใช้เหมือนเป็นอายแชโดว์อะมา เขียนนะคะ ใช้อายแชโดว์มาเขียนแล้วก็มันก็จะดูแบบ มันจะไม่ขอบคมมันก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่าอันนั้นมันจะเหมาะจริงๆคือมันเหมาะคนมีคิ้วอะถ้าคนไม่มีขนคิ้วแล้วไปเขียนอย่างนั้นมันก็ตายอะ แต่คือก็เลือกเอาว่าจะเอาคิ้วตามเทรนด์หรือคิ้วที่เข้ากับรูปหน้าหรือคิ้วที่เราชอบอะไรเงี้ยก็เลือกเอาค่ะอันนี้ว่ากันไม่ได้ นี่ก็คือคิ้วว่าโกนออกครึ่งหนึ่งแล้วนะเพราะว่าตัวเองเป็นคนคิ้วตก ตรงนี้น่าจะยุบ ขมับเราจะไม่สวยเราก็ต้องแต่งหน้าเราก็ต้องเน้นขมับติดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอายิ่งออกงานนี่ก็ต้องเน้นอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดัดขนตาแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาทาตากันนะคะ
เออจ้ะ
อันนี้ก็จะทาสีฟ้าสีส้มกับสีฟ้าอ่อนนะส้มอ่อนส้มอ่อนนะคะส้มอ่อนส้มออกเหลืองด้วยซ้ำส้มอ่อนแล้วก็ฟ้าอ่อน ทาไปเลยค่ะว่าตา
เอา
เพราะว่าใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะวันนี้แล้วก็
ไปล่ะ อ๋อว่าพาพ่อไปบอกว่าพาพ่อไป
ป้าพีชเขาเรียกไม่ได้ยินเหรอน่ะ พี่เขียวอยู่ที่ห้อง
จ๋า โหกูจะพาพ่อขึ้นไปเหรอ
นะคะ
โอ๊ยได้ยินแต่เสียงว่าไปไหนวะ
อยู่นี่แต่งหน้าอยู่
กลับมาแล้วก็ตื่น
แล้วก็เอาสีส้มนะคะสีส้มเข้มกับ สีน้ำตาลสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ปัดเลยค่ะ
อ๋อไปวัดที่คนเดียว โอ้เขารู้เรื่อง เขามีแรงขา
เอาให้มันเลยมานิดนึงนะคะเพราะว่าเราเป็นคนเบ้าตาลึก
เออว่า
ถ้าเราตั้งเนี้ยคือมันก็จะหายหมด
แย่
ให้มันเลยตรงรอยพับตานะรอยชั้นตานิดนึง
พ่อเขาไม่รู้ คนเขาแก่ ซื้อแรงไม่
นะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใช้สีออกแดงๆแล้วก็สีน้ำเงินเข้ม สีออกม่วงก็ได้ เดี๋ยวใช้ไปกี่สีแล้วเนี่ยสี6สี7สีละ ตาตรงเปลือกตาตรงนี้นะคะ
ว่าจะกลับ
สีส้มเข้มแล้วก็สีม่วงม่วงเข้มนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าหรือไหนก็ไม่รู้เขาจะอยู่ทำเซเว่นเซเว่นเที่ยวอยู่ยังหาอยู่ ว่าจะอยู่ยังไม่รู้ อ๋อนั่งไปรักษาที่นู่น
นี่วันนี้ใช้ไป6สีแล้วนะคะตา
อ๋อ
อะไร
แล้วไม่มีอะไร มาส่ง
อุ้ยตายแล้วอะไรเนี่ยของเล่นเหรอ
ของเล่นอ่ะโอ้มาพาหลานไปแล้วพาหลาน โอ้ย
จบ
แม่เอาไป แล้วก้อนก๋วยเตี๋ยวของก่อนแล้วเทของแม่ออกทำไมเนี่ย
ได้มาแล้วมั้ง
โอ้ ก็จะใช้ให้ตัดผมให้ ทำไมต้องแต่งนะจะตัดตรงนี้ออกมันสั้นเลยอะ
เราจะเอาบ๊อบเหรอ
ฮะ
จะตัดบ๊อบเหรอ
เอออยากได้ผมสั้นอะสั้นเอาตรงที่มันยาวออกเฉยๆเนี่ย
เอาเทไหม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ว่า
สวยไหมล่ะ คิดว่าฉันสวยไหม
อยู่ที่ตัวแกนะไม่อยู่ที่ตรงผม อยู่ความมั่นใจนะ
ที่ทรงผม
แค่นี้
ฉันไม่สามารถตัดผมให้แกแล้วก็ให้หน้าแกเป็นอัมพชราภาได้นะคะ
ไปก็นานยังไม่ไปเลย เออแค่นี้ก็แล้วนะ ถ้าไป
โอ้ยปวดหัว
ก็จะไปกับยายนะถ้าไปอยู่นะ จะได้
เอาซื้อมาหลายหลายซื้อมาอย่างไรเนี่ย
จะได้ไปเมื่อไหร่แท้นะเอ้ยไปด้วยว่าจะไป
โอ้ยอยากกินน้ำเขียวจังเลยกินน้ำชาชาเขียวอ่ะมันจะอร่อยไหมเนี่ย
เอาเปิดไปดิล่ะ ว่าสิป้อนเขาก้อนไอ้ป้อนก๋วยเตี๋ยวขึ้นมา
มาขนมป้า
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหอยหน่อย
ไป
นางเฝ้าไฟ
เสร็จแล้ว
ก็เป็นตามหนาวเนี่ย
จ้างมาเลย
ปัดมะครานิดนึงนะคะ
จะไปซื้อยังไง
เบียร์สิคะจะอะไรบอกซื้อชาลิปตันให้ด้วยบอกเงี้ย
ลิปตันด้วย ได้ยินบ่ เออซื้อยังบ่เห็นเก็บ
รู้แหละมันเคยซื้ออยู่
มันที่มันแซ่บ
อ๋อเขาไม่กินไงลูกไม่กิน
กินน้ำใส แซ่บตัว
นี่นะคนนี้
น้ำใส
โอ้เห็นก๋วยเตี๋ยวท้องร้องเลยอ่ะเย่เด็กอ่ะ
แกเอาอีกไหมน่ะ แกเอาอีกไหมนี่ มันก็ใส่ถุงไว้อ่ะ เอา ไอ้เขียวตำบักหุ่งให้กินบ่
แดงมากนะเขาบอก
เจ๊มีบักหุ่งอยู่ไอ้เขียวตำบักหุ่งให้กินบ่
ก็ตามให้ตามก็ตามแต่ที่ไม่มีอารมณ์มันคันมันคันมันอยากตามอยู่มันตามอยู่
เหรออารมณ์ดีอยู่เจ๊
อารมณ์ไม่ดีแต่มันก็อยากทำอยากทำกินวันนี้มันชวนฉันกินเลยนะ
ไปเท่าไหร่
ไม่ค่อย
ไม่มันชวนให้ทำมันทำอยู่แหละ
นะ
มันเหมือนมีอารมณ์อยากทำมันชอบทำอยู่แล้วไง
เออแต่เขาเป็นคนชอบทำ
แล้วคนมันเยอะด้วยกินเยอะด้วยมันทำอยู่แล้วแหละ
ว่าได้ยินดีเจ๊ บอกว่าถ้าลิปตัน กูเลยสิกินซ่า
คุณแม่ คุณ
เอลซ่ามาส่งจะขวดนะเจ๊
เป๊ปซี่ด้วยเป๊ปซี่ด้วย เป๊ปซี่ด้วย
สี่ขวดหนึ่งเหรอกะซ่า ขวดหนึ่ง
พี่เขียวตำส้มตำวะ
ใส่กูเย็นหนังก่อน กูอย่างหรือใส่กูตำหู
ก็ตามมาหุ่นไปก่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวให้ยายพิษย่างก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะเสร็จแล้ว
ฉันย่างไง เดี๋ยวหนูไปเอามา หนูฟันก็ได้ ไปก่อนเขาลูกก่อนเลยปะ อีเด้คนฝันนั่งนี่ เออนางนี่เนี่ยคนฝัน
เจ๊เบียร์พร้อมเด้อกระป๋องหนึ่ง
คุณอ่ะ
ก็ไปอย่างนี้ไงเขาถึงบอกว่าเจ๊ยายจะย้ายกลับบ้านเลยถ้ายายกลับบ้านลูกค้าหายแล้วยอยน้องก็ยายเขียวนี่แหละ
ลูกค้าพี่
เจ๊
ก็ยายเขียวบอกแกเออยายเขียวแกไม่กินเหล้าร้านฉันละถ้าอยู่ไม่อยู่เหรอถ้าแกถ้าเจ๊ยายยังอยู่ก็ไปกินร้านเจ๊บาง
บอกให้เรารถดีมาส่ง
เอาลูกเอาไว้
กูไม่กินยำแกแล้ว
ผมไม่รถดีใส่นี่ผมว่าแสบเลย
ไม่จ่ายค่าเป๊ปซี่ ไม่ว่าจะเอา กระเป๋าไปเก็บเอา จ่ายค่าเป๊ปซี่ ไม่เอาเหรอ เจ๊หนูวางไว้นี่นะค่าเป๊ปซี่
หมดแล้วจ้า นี้ใช้ของเรฟลอนนะคะเมื่อวานชาแนลเก็บไว้ก่อน
มันอย่าง ผมกุ้งฟันไปไม่อยู่ติดตำเลยหรอกเพคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อมีอยู่ว่ะ
ก็บ่หลายดอกเจ้า
กำลังใส่
ก็เลยกิน
ใส่ต้นประเดี๋ยวนะไม่ได้
ต่อประเดี๋ยววันนั้นทิ้งไปแล้วเหรอ
ฮะ
ตำใส่เจียวเมื่อคืน
ก่อนนั้นเก็บตอนประเดี๋ยวให้แกไว้ตัวเบลเลอร์เลย
แต่
ตำใส่เจียวเรียบร้อยแล้วหัวกูจำเป๊ะ
<laughs> เห็นไหมนี่ก็สวยแล้ว
แกะแล้วแกะให้ลูกเดี๋ยวแม่
วันนี้แต่งหน้าเร็วมาก16 นาทีจบ
โอ้ยอากาศแบบนี้สิได้ตากก็นอกผ้าเนาะ
บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายวันนี้เพื่อนเยอะ ปาร์ตี้ค่ะ